เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่อง FBS แพร่ Forex นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับโค้ช Mike สำหรับวันนี้เราอยู่กันในรายการวิเคราะห์กราฟเช้านะครับประจำวันที่ 10 เดือนมกราคมปีพ.ศ. 2565 นะครับผมก็มาจากที่ ไม่ได้พบเจอกันนะครับประมาณ 3 วันนะพอดีหยุดไปชาร์จแบตมานะครับคุณผู้ชมก็ ในการเทรดนะก็ต้องมีการพักผ่อนบ้างนะครับผม มาเดี๋ยวนี้เราก็มาลุยกันต่อนะครับสำหรับ 3 คู่นะฮะ GU EU แล้วก็ทองคำเดี๋ยวมาทิศทางกันหน่อยนะว่าจะไปทางไหนต่อเนาะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับที่น่าเป็นห่วงเลยก็คือ UCAD นะครับตอนนี้หลุด low ลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่หลุด low นี้นะครับยังไม่หลุด 1.26 ตรงนี้แต่ว่าหลุด low ตรงนี้ลงมาเต็มแท่งเลย โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก่อนชมคลิปเนาะยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิป Forex ดีๆแบบนี้นะก็กดติดตามช่อง FBS แพร่ Forex ไว้ด้วยแล้วกันโอเคครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ มาดูกันก่อนนะคู่แรกครับ EUR USD นะครับภาพรวมก็ยังคงเป็น sideway อยู่นะครับยังไม่ผ่าน กรอบตรงนี้นะก็ยังคง sideway อยู่ตรงนี้แหละนะครับยังไม่ไปไหนเลย ต้องรอดูว่า วันนี้จะสามารถทะลุตรงนี้ขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับแต่ใน Time Frame H4 เนี่ยเหมือนจะยก low ตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกันแต่ยังไม่มี high ที่สูงขึ้นนะครับต้องรอลุ้นว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเบรก 1.13600 ตรงนี้ขึ้นมาได้อีกทีน่าจะไปยาวๆแล้วแหละนะครับสำหรับใครที่ถือ buy อยู่นะก็รอลุ้นกันนะครับ ในส่วนของ indicator นะครับเส้น moving average ตอนนี้ก็ตัดกันขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวก็รอดูตลาดบ่ายกันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ โอเคครับผมส่วนแนวรับแนวต้านก็ใช้เป็นแนวเดิมก่อนนะครับแนวต้าน 1.14300 ครับ 1.14600 แล้วก็ 1.14900 ส่วนแนวรับครับ 1.12500 1.12200 แล้วก็ 1.12000 นะครับผม โอเคไปเดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปครับ GBP USD ตอนนี้ก็ยังเป็นเทรนขึ้นทรงพลังเลยนะครับหลังจากที่ รอบก่อนหน้านั้นเนาะก็ย่อมาประมาณ 1,000 จุดนะครับแล้วก็มา test แนวรับที่ 1.34900 นะครับและไม่ผ่านเนาะแล้วก็ราคา rebound กลับขึ้นไปที่เดิมเลยและตอนนี้เหมือนจะจ่อ high ใหม่แล้วด้วยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ใช้เป็นแนวรับแนวต้านเดิมของอาทิตย์ก่อนเลยก็ได้นะครับอีกประมาณ400 300-400 จุดนะครับจะถึงแนวต้าน 1.36200 1.36500 แล้วก็ 1.36800 แล้วถ้าตลาดบ่ายวันนี้ขึ้นมา test แถวๆโซนนี้นะใครที่ยังพอร์ตว่างอยู่หาจังหวะเข้าออเดอร์ sell กันสั้นๆได้นะคิดว่าน่าจะมีรอบย่อลึกๆได้เหมือนกันนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ เบรกนะครับ breakout กรอบ high นี้ขึ้นมานะครับน่าจะพุ่งได้อีกสักแท่ง2แท่งนะครับแล้วก็มาเคลียร์ volume สะสม sell จุดนี้แต่คิดว่าไม่น่าจะหลุดแนวต้าน 1.36900 ได้นะวันนี้ก็ใครที่ยังพอร์ตว่างอยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับส่วนตัวผมก็ยังติด sell อยู่นะ อ่ะก็ค่อยๆทยอยแก้ไปครับ ส่วนแนวรับนะครับใช้เป็นแนวรับเดิมครับ 1.14900 1.14โทษผม 1.34900 1.34500 แล้วก็ 1.34300 นะครับ โอเค ไปดูคู่ต่อไปครับ XAU USD นะครับสำหรับราคาทองคำของเรา ตอนนี้ใน time frame H4 นะครับ เส้น moving average เนี่ยตัดกันลงมาแล้วนะครับ แล้วก็มี low ที่ต่ำกว่า low นี้แล้วด้วยนะ มีลุ้นที่จะกดตัวลงไปได้อีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับสำหรับราคาทองคำ ก็ภาพรวมนะครับ test 1787 1792 แล้วก็ 1797 ตรงนี้ครบ 3 แนวเลย แล้วก็มีรอบเด้งขึ้นมาปึ้งนะครับพันกว่าจุดเนาะก็ใครที่เข้าแถวโซนแนวรับตรงนี้กำไรแล้วอาจจะโดดก่อนก็ได้นะครับ ส่วนถ้าวันนี้ราคากดตัวลงไปอีกเดี๋ยวเราไปหาแนวรับใหม่กันนะครับคุณผู้ชม โอเคครับผม ภาพรวมวันนี้คือ 61.8 เนาะที่ราคาลงมา test เนี่ย 1782 นะครับ แล้วมีรอบ rebound ขึ้นไปแรงๆเลย ถ้าเกิดว่าวันนี้กดลงมาอีกทีนึงน่าจะมา หลุดนะครับ เหมือนจะหลุด อาจจะรอที่ประมาณ 1777 นะครับ แล้วก็ 78.6 ที่ประมาณ 1768 แล้วก็ 1761 3 โซนตรงนี้เลยนะ เพราะว่าจุดนี้เป็น low ที่ต่ำลงแล้ว ถ้าเกิดว่าเด้งขึ้นมารอบนี้แล้วไม่ผ่าน 1810 เนี่ย เตรียมทุบต่อยาวๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายืนบน 1810 ตรงนี้ขึ้นมาได้ก็เตรียม high ใหม่นะครับ 1850 กัน โอเค ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านวันนี้มองไว้ประมาณ 1812 นะครับ 50.0 ที่ 1806 แล้วก็ 1821 อ่ะ ก็เล่นตามกรอบนี้ได้อยู่เนาะ คิดว่าน่าจะมีรอบ sideway แถวโซนนี้นะครับ แนวต้าน 1806 ครับ 1812 แล้วก็ 1821 นะครับผม ส่วนแนวรับ 1777 1768 แล้วก็ 1761 นะครับ ก็ลองวางแผนตามกลยุทธ์ของแต่ละท่านได้เลยเนาะสำหรับใครที่ยังติดดอยไม้ buy อยู่นะ เดี๋ยวไปรอลุ้นที่ 1777 กันอีกรอบนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าลงมาชุดนี้แล้วไม่ผ่านนะครับ rebound ขึ้นมาก็เก็บกำไรทำรอบกันก่อน โอเคครับผมไปดูคู่ต่อไปครับ USD JPY ครับ ภาพรวมยังคงเป็นเทรนขึ้นนะครับผม แล้วก็ราคาเนี่ยมี high ที่สูงขึ้นนะครับ 116 200 แนวนี้ แต่ยังไม่ถึงแนวที่เราจะเข้ากันนะครับ แนวที่เราจะเข้าคือ 117 200 นะครับ 117 600 แล้วก็ 118 200 แนวนี้ คุ้มค่าต่อการสวนนะครับ ก็คือ 161.8 ของรอบนี้ อ่ะ นี่แหละ เดี๋ยวรออีกสัก ชุดหนึ่งอะถ้าเกิดว่าขึ้นไปชุดนี้แล้ว เริ่มเส้น moving average เริ่มตัดกันลงมาใน frame H4 แถวโซนบริเวณเนี้ยหาจังหวะเข้า sell กันนะครับ น่าจะได้คำโตๆเลย ส่วนแนวรับนะครับ กดตัวลงมาอีกทีนึงโซนนี้ยังมองว่าน่าจะมีรอบ rebound ได้อยู่ครับ 1158 115 ครับผม แล้วก็ 114 700 แล้วก็ 114 500 นะครับ ชิดกรอบเทรนด้านล่างตัวนี้ ก็ลองหาจังหวะกันดูครับ ต่อไปครับผม AUD USD ครับ ราคาลงมา test โซนแนวรับนะครับ 2 โซนเนาะ 0.71400 แล้วก็ 0.71200 และราคามีรอบ rebound ขึ้นมาเลยนะครับ 700 จุด จากราคานี้มองว่ามีโอกาสไปได้ 2 ทางพอๆกันนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยยังคงเป็นเทรนขาลงนะครับ เส้น moving average ตัดลงอยู่ แล้วก็จุดนี้เป็น low ที่ต่ำลง ถ้าเกิดว่า เด้งขึ้นมาแล้วไม่ผ่านกรอบตรงนี้ไม่ผ่านแนวต้าน 0.72200 ตรงนี้แล้วทุบลงไปอีกทีนึงนะครับ ก็มีลุ้นที่จะกดตัวยาวๆไปสร้าง low ใหม่กันอีกทีนะด้านล่างเลยนะครับสำหรับใครที่ถือ buy มาก็ อาจจะปิดกำไรทำรอบกันก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่ถือรอก็ให้เอา SL นะครับมาคั่นหน้าไม้ไว้กันกรณีถ้าเกิดว่าทุบลงไปแรงๆเนี่ยอย่างน้อย เรายังรักษาทุนไม้เราได้อยู่นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะส่วนแนวต้านครับให้ไว้ที่เดิมเลย 0.73100 นะถ้าขึ้นมาโซนนี้เดี๋ยวหาจังหวะ sell กันอีกที ไปต่อครับ EUR AUD นะครับสำหรับคู่นี้มา test TP แรกนะครับก็คือ 1.58300 นะครับ เป๊ะๆเลยเนาะแล้วก็มีรอบย่อมาเลยนะครับ ประมาณ 700 จุดแล้ว ก็สำหรับใครที่ TP ไปแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผม หรือใครถ้ายังถือรออยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาหลุด 1.57500 ตรงนี้มาก็อาจจะ cut ปิดกำไรกันไปก่อนได้เนาะเพราะว่าใครที่ buy กันมาตอนอาทิตย์ที่แล้วนะก็น่าจะยังกำไรอยู่นะครับ ส่วนต่างตรงนี้ก็ยังได้ประมาณ 700 จุดอยู่นะครับ ก็ลองหาจังหวะกันดู ส่วนถ้ากดตัวลงมาอีกทีนึงนะครับ แนวรับตรงนี้ 1.56300 1.55900 แล้วก็ 1.55500 ยังมองว่ามีลุ้นเด้งได้อยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ไปต่อครับคู่สุดท้ายครับ USD CAD สำหรับ UCAD UCAD นี่ต้องบอกเลยครับว่า <laughs> อะไรกันครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้ราคาทุบลงมาอีกแล้วนะครับ ถ้าดูใน time frame H4 เนี่ย ก็คือราคาหลุด low ตรงนี้มาเนี่ย มี ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ ที่จะไหลลงไปต่อได้ค่อนข้างสูงนะครับ H4 ตรงนี้เหมือนจะทำเป็น pattern head and shoulder นะครับ ก็คือไหล่ซ้าย head แล้วก็ไหล่ขวานะครับ คือราคาพุ่งขึ้นมาโซนนี้เนาะแล้วไม่ผ่านที่เป็น แนวต้านเดิมจุดนี้นะครับ แล้วทุบกลับลงมาเลย วันนี้รอลุ้นอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังติด buy อยู่นะ แล้วถ้าหลุดแนวรับสุดท้ายตรงนี้นะครับ 1.26 300 ตรงนี้ลงมา ก็อาจจะหาจังหวะ cut ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อย ว่ากันใหม่เนาะตอนที่ราคาทุบลงมาแรงๆนะครับ แล้วเส้น moving average เริ่มตัดกันขึ้นนะ ตอนนี้ภาพรวมยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับใน time frame H4 เนาะ ส่วนใน time frame day นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ time frame day ก็เส้นเริ่ม ตัดกันลงมาแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าลงไปจริงๆก็ cut ได้ cut ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมารอลุ้น แนวรับด้านล่างกันอีกทีนึงนะครับ พยายามรักษาทุนไว้ก่อนนะครับ คิดว่า น่าจะ เอากำไรคืนได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าถ้าเราดันทุลังนะครับ แล้วก็ยังยื้อถืออยู่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วถ้ามันลบต่อไปเรื่อยๆพอร์ตเราอาจจะเสียหายหนักได้ นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมของวิเคราะห์กราฟเช้าวันนี้เนาะส่วนถ้า UCAD กลับขึ้นมาแล้วยืนบน 1.26800 ตรงนี้ได้อีกทีนึงก็ใครที่ถือ buy อยู่น่าจะกำไรกันก็ปิดออเดอร์กันไปก่อนได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวเราไปดูข่าวกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชม โอเคครับผมสำหรับข่าววันนี้ไม่มีข่าวเลยนะครับ เป็นกล่องเหลืองหมดเลย อาทิตย์นี้กล่องเหลืองรัวๆนะครับผม โอเคก็ ทำตามแผนได้เลยนะครับ น่าจะเก็บสั้นๆ เล่นได้ไม่ยากเนาะสำหรับวันนี้ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และติดตามด้วยละกันนะครับผม โอเค ขอตัวลาไปก่อนครับกำไรท่วมพอร์ตกันทุกท่านเลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ